เมื่อช่วงเช้าของวันเสาร์ที่ ห้า ตุลาคมที่ผ่านมาครับในรายการ ONE Fight Night ครั้งที่ ยี่สิบห้า ครับ จอห์น เลนิเกอร์ ในฐานะคู่ค้ำในรายการครับขึ้นชกในแบบมวยไทย พิกัดรุ่นแบนตัมเวทครับควงหมัดไล่ทุบทางด้านของอเล็กเซย์บาลิโกคู่ต่อสู้ฝีมือดีจากรัสเซียครับแพ้น็อกไปแบบว่องไวเพียงแค่ยกแรกเท่านั้นเองครับด้วยเวลา สอง นาที สิบสี่ วินาทีครับท่ามกลางความตะลึงของแฟนๆมวยครับที่ไม่คิดว่าเกมจะจบอย่างรวดเร็วเพียงแค่ยกแรก แต่ที่เหนือความคาดหมายไปยิ่งกว่านั้นครับนั่นก็คือการที่จอห์น เลนิเกอร์ครับประกาศอยากให้ทางวันแชมเปี้ยนชิพครับจัดให้เขาได้เจอกับขวัญใจชาวไทยนั่นก็คือรถถังจิตรเมืองนนท์ The Iron Man ทำให้แฟนๆมวยหลายๆท่านครับอยากจะรู้จัก Hand of Stone จอห์น ลินิเกอร์ว่าเป็นใครครับถึงหาญกล้ามาท้ารถถัง และในวันนี้ครับทางเพจของเราจะมาเล่าให้ฟังครับ Hand of Stone ไอหมัดภูผาหินจอห์น ลินิเกอร์ครับเกิดเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ปัจจุบันอายุ สามสิบสี่ ปีครับเจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรครับทรงแกก็มะขามข้อครึ่งนะครับเริ่ม turn pro ในแบบ เอ็ม เอ็ม เอ ที่บ้านเกิดตั้งแต่ปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ครับขึ้นชกไม่ว่าจะเป็นรายการชุตโตบราซิลจังเกิลไฟท์จนกระทั่งในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ครับถึงได้มีโอกาสมาชกในรายการใหญ่ๆอย่าง ยู เอฟ ซี โดยแข่งขันในรายการของ ยู เอฟ ซี อยู่ยาวนานถึง เจ็ด ปีก่อนจะย้ายมาแข่งในรายการของ วันแชมเปี้ยนชิพ และเพียงแค่ไฟท์ที่ สี่ เท่านั้นเองครับลินิเกอร์ก็กระชากแชมป์วันในพิกัดรุ่นแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์ได้สำเร็จครับด้วยการทุบทางด้านของบิบิโอ เฟอร์นันเดสนอนหงายท้องแพ้น็อกในยกที่สอง สุดท้ายโดนปลดครับเพราะทำน้ำหนักไม่ได้ พอได้สิทธิ์ชิงแชมป์คืนครับก็ดันไม่ยอมออกจากมุมครับเป็นฝ่ายแพ้ ที เค โอ ให้กับฟาบิซิโอ อันดาเดในยกที่สี่ เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก หลังจากนั้นครับขึ้นต่อสู้ในรูปแบบ เอ็ม เอ็ม เอ อีก สาม ไฟต์โดยไฟต์หลังสุดครับในรายการวันครั้งที่ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ที่โตเกียวลินิเกอร์ที่เป็นมวยแทนครับโดนทางด้านของชินยะอาโอกินักสู้ชาวญี่ปุ่น rear naked choke จนต้องยอมแพ้เพียงแค่ยกแรกกลายเป็นไฟต์สุดท้ายครับที่ขึ้นชกในแบบ เอ็ม เอ็ม เอ ก่อนหน้านี้ครับนักสู้เตี้ยตันชาวบราซิลครับถูกประกบให้ชกในแบบมวยไทยมาแล้วกับทางด้านของ The Hitman เลียมแฮร์ริสันเมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แต่น่าเสียดายครับป๋าเลียมยังไม่หายดีประกาศถอนตัวสุดท้าย Hand of Stone ได้มาโชว์ฝีมือในกติกามวยไทยแบบจริงๆจังๆในรายการวันครั้งที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ที่สหรัฐอเมริกาครับรายการนั้นก็มีคู่เอกก็คือซูเปอร์เล็กกับทางด้านของโจนาธานแฮกเกอร์ตี้และถึงแม้ว่าคู่ต่อสู้ของจอห์น เลนิเกอร์ในวันนั้นคือเอซ่าเทนพาวจะเป็นมวยที่มากไปด้วยประสบการณ์และฝีมือในแบบมวยไทย แต่สุดท้ายครับบทสรุปกลับจบแบบผิดคาด ลินิเกอร์ครับในวันนั้นไล่ทุบเอซ่าเทนพาวแบบไม่ปานีทุบล่างสลับบนทุบบนสลับล่างจนอเมริกันนินจาแพ้น็อกแบบย่อยยับในยกที่สองและดูเหมือนว่าการตัดสินใจเปลี่ยนสายมาชกในแบบมวยไทยจะเป็นผลดีให้กับนักชกชาวบราซิล พอในเดือนถัดมาครับลินิเกอร์ถูกประกบให้เจอกับยอดมวยไทยชาวรัสเซียนั่นก็คืออเล็กเซย์บาริโกบาริโกรายนี้ครับปราบมาแล้วทั้งเสือคิมและยอด ไอ คิว กับพลาดท่าโดนอดีตแชมป์โลก เอ็ม เอ็ม เอ ที่ชกมวยไทยมาเป็นไฟท์ที่สองกดหล่นชนิดที่เรียกว่านับสั้นนับยาวครับสุดท้ายนักชกรัสเซียแพ้น็อกเพียงแค่ยกแรก แม้ว่าจะชกมวยไทยมาแค่สองไฟท์แต่จากบทสัมภาษณ์บนเวทีในวันนั้นลินิเกอร์ครับถูกพูดถึงในแวดวงแฟนๆมวยชาวไทยอย่างกว้างขวาง ประกอบกับสไตล์การชกที่โคตรจะเร้าใจครับเพราะพอระฆังดังเนี่ยเจ้าตัวก็เดินหน้าทิ้งฮุกซ้ายต่อยขวาแบบไม่ต้องดูเชิงให้เสียเวลา ถึงแม้ว่าหลายๆคนจะบอกว่ามีแค่หมัดครับแทบจะเรียกว่าหมัดล้วนๆเลยนะครับแต่ทั้งคู่ต่อสู้ที่เชี่ยวชาญในอาวุธที่หลากหลายกว่ากลับกลายเป็นเหยื่อแพ้น็อกไปอย่างบอบช้ำทั้งสองรายจนแฟนๆมวยหลายคนมองว่าถ้าลินิเกอร์ถูกประกบให้เจอกับรถถังจริงก็น่าจะเป็นความดุเดือดในแบบที่ใครๆหลายคนก็ห้ามกระพริบตาแต่ในความเป็นจริงแล้วครับโอกาสที่จอห์นลินิเกอร์ครับจะโคจรมาเจอกับรถถังจิตรเมืองนนท์คงยังไม่ถึงในเร็ววันนี้อย่างแน่นอนครับเริ่มจากเรื่องของน้ำหนักครับที่รถถังยังคงชกในพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ถ้าจะอัพไปชกในพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบห้าปอนด์ก็คงจะต้องใช้เวลาในการเพิ่มขนาดมวลกล้ามเนื้ออีกพักใหญ่ครับหรือจะให้ลินิเกอร์ลดพิกัดไปชกในหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ก็คงจะต้องถามใจนักชกชาวบราซิลว่าลดได้หรือไม่ รวมถึงโปรแกรมล่วงหน้าของรถถังครับที่อย่างน้อยๆในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้จะต้องเจอกับนักชกอังกฤษนั่นก็คือจาคอบสมิธตามมาด้วยซูเปอร์ไฟท์ในปีหน้าครับที่รถถังจะต้องวัดกับทางด้านของทาเครุฉะนั้นโอกาสที่ลินิเกอร์ครับจะเจอกับรถถังคงต้องใช้เวลาอีกพักใหญ่ ในระหว่างนี้ครับนักสู้จากแดนกาแฟคงจะต้องเก็บเลเวลไปพลางๆก่อน แฟนๆคิดว่าระหว่างนี้ครับลินิเกอร์ควรเจอกับใครดีครับช่วยแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาหน่อยครับ และถ้าชอบคอนเทนต์ของเราหรือคิดเห็นเป็นอย่างไรบ้างครับสามารถแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้เลยนะครับจะเข้าไปอ่านทุกความเห็นอย่างแน่นอนฝากติดตามกันด้วยนะครับจะมีคอนเทนต์ใหม่ๆสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณทุกท่านครับสวัสดีครับ